อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา อำเภอเสิงสางมีพื้นที่ทั้งหมด 1,197 ตารางกิโลเมตร หรือ 748,125 ไร่ สภาพพื้นที่เป็นที่ราบสูง แบ่งการปกครองทั้งหมดออกเป็น 6 ตำบล 87 หมู่บ้าน มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 8 แห่ง ด้านประชากร มีประชากรทั้งหมด 70,218 คน ด้านเศรษฐกิจ ประชาชนในพื้นที่ประกอบอาชีพ ปลูกมันสำปะหลัง ปลูกข้าวโพด ข้าว และอื่นๆ อีกมากมาย หมู่บ้านเป้าหมายดำเนินโครงการ 1 ตำบล 1 หมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา จำนวน 6 หมู่บ้านได้แก่ บ้านหนองหลักศิลาหมู่ที่ 5 ตำบลเสิงสาง บ้านดอนโบดหมู่ที่ 9 ตำบลกุดโบด บ้านสุขไพบูลย์หมู่ที่ 1 ตำบลสุขไพบูลย์ บ้านหนองใหญ่หมู่ที่ 12 ตำบลสัตตะเคียน บ้านโป่งคอกหมู่ที่ 14 ตำบลโนนสมบูรณ์ และบ้านใหม่ทานตะวันหมู่ที่ 9 ตำบลบ้านราช มิติที่ 1 ด้านสังคม ตัวชี้วัดที่ 1 การเข้าถึงแหล่งน้ำ หมู่บ้านเป้าหมายทั้ง 6 หมู่บ้าน รวม 1,603 ครัวเรือน ประชาชนสามารถเข้าถึงแหล่งน้ำที่สะอาดสำหรับการอุปโภคบริโภค และเพื่อทำการเกษตรคิดเป็นร้อยละ 100 โดยพิจารณาจากข้อมูล กชช 2 ค ของกรมการพัฒนาชุมชน ตัวชี้วัดที่ 2 การปลูกผักสวนครัวตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หมู่บ้านเป้าหมายมีครัวเรือนปลูกผักสวนครัว จากระบบรายงาน Plant for Good จำนวน 1,603 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 3 การเลี้ยงสัตว์ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้านเป้าหมาย เลี้ยงสัตว์สำหรับการบริโภค ได้แก่ ไก่พันธุ์ไข่ ไก่พันธุ์เนื้อ กบ ปลา เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ 4 การจัดให้มีบริการสาธารณะในหมู่บ้าน หมู่บ้านเป้าหมายมีการจัดให้มีการบริการสาธารณะในหมู่บ้าน ตั้งแต่ 4 แห่งขึ้นไป ประกอบด้วย จุดรวบรวมขยะอันตราย ศาลาประชาคม ศาลากลางบ้าน สนามกีฬา ตัวชี้วัดที่ 5 การมีไฟฟ้าในหมู่บ้าน หมู่บ้านเป้าหมายมีไฟฟ้าใช้อย่างเพียงพอ คือ มีครบ 1,603 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 6 การคมนาคมในหมู่บ้าน หมู่บ้านเป้าหมายมีเส้นทางคมนาคมที่ประชาชนใช้ร่วมกันอย่างทั่วถึง สะดวกและเหมาะสม เป็นประโยชน์ต่อการจราจร และทุกครัวเรือนสามารถเข้าออกสู่ทางสาธารณะได้สะดวก ครบทุกครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 7 การเข้าถึงเทคโนโลยี หมู่บ้านเป้าหมายมีครัวเรือนที่เข้าถึงเทคโนโลยีที่จำเป็นสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันได้แก่ โทรทัศน์ โทรศัพท์มือถือ หอกระจายข่าว เป็นต้น ทุกครัวเรือนสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีที่จำเป็นครบทุกครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 8 การเข้าถึงบริการด้านสุขภาวะและอนามัย ภายในหมู่บ้านมีสถานที่บริการด้านสุขภาวะและอนามัยอย่างทั่วถึงและสะดวก ศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชน 2. ลานกีฬาหรือสนามกีฬาในหมู่บ้าน 3. โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ตัวชี้วัดที่ 9 การดูแลสุขภาพอนามัย ภายในหมู่บ้านมีการจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการบริการและการดูแลสุขภาพ 1. กิจกรรมคัดกรองโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เบาหวาน ความดันโลหิตสูง 2. กิจกรรมการดูแลผู้ป่วยติดเตียง 3. กิจกรรมการรณรงค์กำจัดลูกน้ำยุงลาย และการพ่นหมอกควันเพื่อป้องกันการระบาดของโรคไข้เลือดออก 4. กิจกรรมคัดกรองภาวะโภชนาการเด็ก 0-5 ปี หญิงหลังคลอด หญิงวัยเจริญพันธุ์ ตัวชี้วัดที่ 10 การเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานความรู้และการศึกษา ประชาชนภายในหมู่บ้านเป้าหมาย สามารถเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานความรู้และการศึกษาอย่างทั่วถึง แบ่งออกเป็น 2 ประเภทได้แก่ การศึกษาในระบบ ประกอบด้วย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนที่เปิดสอนในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย และศูนย์การศึกษานอกระบบประจำตำบล จำนวนทั้งสิ้น 34 แห่ง ตัวชี้วัดที่ 11 การได้รับการศึกษาและระดับการศึกษา เยาวชนในหมู่บ้านเป้าหมายอายุ 6-15 ปี จำนวน 415 คน ได้รับการศึกษาหรืออยู่ระหว่างการศึกษาภาคบังคับ 415 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 12 การจัดกิจกรรมของหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ และเอกชน หมู่บ้านเป้าหมายมีหน่วยงานจัดโครงการฝึกอบรมพัฒนาทักษะความรู้ในการดูแลสุขภาพ และการอยู่ร่วมกันในสังคม ในวิถีประชาธิปไตย มีการฝึกอบรมอาชีพ พัฒนาความรู้ สามารถนำไปประกอบอาชีพเพิ่มรายได้ และต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นจำนวน 15 ครั้งต่อรอบปี ในหมู่บ้านเป้าหมายทั้งหมด 6 หมู่บ้าน ตัวชี้วัดที่ 13 การดูแลผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบาง ภายในหมู่บ้านมีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบาง ในหมู่บ้านทั้งด้านสุขภาพกายและใจ การออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุ 2. กิจกรรมการคัดกรองสุขภาพผู้สูงอายุในหมู่บ้าน 3. กิจกรรมให้บริการฉีดวัคซีนโควิด-19 ในผู้ป่วยติดเตียง 4. กิจกรรมการตรวจสุขภาพพระสงฆ์ที่วัด 5. กิจกรรมการติดตามเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง 6. กิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุ ตัวชี้วัดที่ 14 การส่งเสริมบทบาทสตรี หมู่บ้านเป้าหมายมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมบทบาทสตรีจำนวน 5 ครั้ง ประกอบด้วย กิจกรรมการพัฒนาศักยภาพของสตรี โดยคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเสิงสาง กิจกรรมการพัฒนาอาชีพสตรีโดยองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น กิจกรรมพัฒนาศักยภาพสตรีในการเขียนโครงการ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเสิงสาง และกิจกรรมการดูแลสุขภาพของสตรีโดยอสม.หมู่บ้าน มิติที่ 2 ด้านเศรษฐกิจ ตัวชี้วัดที่ 1 การมีที่ดินทำกิน หมู่บ้านเป้าหมายมีครัวเรือนในหมู่บ้าน มีที่ดินทำกินเป็นของตนเอง สามารถเข้าถึงการใช้ประโยชน์ในที่ดิน เพื่อประกอบอาชีพเลี้ยงดูตนเองได้ครบทุกครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 2 การมีโครงสร้างพื้นฐานสำหรับบริการด้านเศรษฐกิจชุมชน สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเสิงสาง ได้ดำเนินโครงการธนาคารโคกระบือ เพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ โดยการให้ยืมเพื่อการผลิต เปิดโอกาสให้เกษตรกรที่มีฐานะยากจน ให้มีโคกระบือไว้ใช้แรงงาน เพื่อผลผลิตทางการเกษตร เป็นการช่วยให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกช่องทางหนึ่ง ตัวชี้วัดที่ 3 การประกอบอาชีพเกษตรผสมผสาน โดยสำนักงานเกษตรอำเภอเสิงสาง ได้ดำเนินโครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ปรับเปลี่ยนการทำการเกษตรตามความเหมาะสมของพื้นที่ และเพิ่มพื้นที่เก็บกักน้ำสำหรับทำการเกษตร ตลอดจนพัฒนาระบบบริหารจัดการน้ำ ด้วยระบบและวิธีการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตัวชี้วัดที่ 4 การมีแหล่งกระจายสินค้าทางการเกษตร ในหมู่บ้านเป้าหมายหรือหมู่บ้านใกล้เคียง มีแหล่งกระจายสินค้าทางการเกษตรจำนวน 7 แห่งดังนี้ 1. ร้านค้าชุมชน 2. ตลาดนัดประจำสัปดาห์ 3. ลานรับซื้อข้าวเปลือก 4. ลานรับซื้อมันสำปะหลัง 5. ลานรับซื้ออ้อย 6. โรงงานแป้งมันเอี่ยมเฮงจำกัด 7. สหกรณ์โคนม ตัวชี้วัดที่ 5 การมีอาชีพของคนในหมู่บ้าน ประชาชนในหมู่บ้านเป้าหมายที่มีอายุระหว่าง 15-59 ปี จำนวน 1,947 คน มีอาชีพและมีรายได้ จากการประกอบอาชีพ สามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ ตัวชี้วัดที่ 6 การมีรายได้ของคนในครอบครัว หมู่บ้านเป้าหมายมีคนอายุ 15-59 ปี มีรายได้จำนวน 1,947 คน คิดเป็นร้อยละ 100 และครัวเรือนที่มีรายได้เฉลี่ย 40,000 บาทต่อคนต่อปี จำนวน 1,158 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 72.23 ของจำนวนครัวเรือนทั้งหมด ตัวชี้วัดที่ 7 การทำบัญชีครัวเรือน หมู่บ้านเป้าหมายมีครัวเรือนที่จัดทำบัญชีครัวเรือนจำนวน 1,346 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 80.27 โดยมีกิจกรรมส่งเสริมแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง และส่งเสริมการจัดทำบัญชีครัวเรือน โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเสิงสาง ตัวชี้วัดที่ 8 การออมเงินในหมู่บ้าน หมู่บ้านเป้าหมายมีการออมเงิน 1,603 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 100 โดยมีการออมเงินกับกลุ่มกองทุนหมู่บ้าน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กองทุนออมวันละบาท กองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์ของหมู่บ้านและตำบล ตัวชี้วัดที่ 9 การรวมกลุ่มอาชีพ หมู่บ้านเป้าหมายมีการรวมกลุ่มอาชีพจำนวน 14 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มเกษตรกรทำนา กลุ่มสัมมาชีพชุมชน กลุ่มโอท็อป และกลุ่มอาชีพสตรี เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ 10 การส่งเสริมการใส่ผ้าไทย ที่ว่าการอำเภอเสิงสางและสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเสิงสาง มีส่วนร่วมสนับสนุนให้หมู่บ้านเป้าหมาย มีการส่งเสริมการใส่ผ้าไทยจำนวน 5 ครั้งต่อปี โดยมีกิจกรรมดังนี้ การรณรงค์ให้คนในหมู่บ้านสวมใส่ผ้าไทยในทุกโอกาส ผู้นำชุมชนสวมใส่ผ้าไทยในการประชุมต่างๆ การประชาสัมพันธ์การสวมใส่ผ้าไทย ผ้าไทยใส่ให้สนุก การพัฒนาผ้าลายเอกลักษณ์ของอำเภอเสิงสาง มิติที่ 3 ด้านสิ่งแวดล้อม ตัวชี้วัดที่ 1 การบริหารจัดการน้ำชุมชนเพื่อความยั่งยืน หมู่บ้านเป้าหมายมีการจัดการทรัพยากรน้ำทั้งระบบในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เพิ่มความมั่นคงด้านทรัพยากรน้ำ โดยมีแผนในการบริหารจัดการน้ำประปาหมู่บ้าน มีแผนการใช้น้ำเพื่อการเกษตร ตัวชี้วัดที่ 2 การป้องกันและฟื้นฟูป่าไม้ หมู่บ้านเป้าหมายมีการดำเนินกิจกรรมการดูแลรักษาพื้นที่ป่าไม้ รวมไปถึงการเสริมสร้างจิตสำนึกในการดูแลป่าไม้ได้แก่ กิจกรรมปลูกป่า การอนุรักษ์ป่า เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ 3 การบริหารจัดการขยะอย่างเป็นระบบ หมู่บ้านเป้าหมายได้ดำเนินการคัดแยกขยะต้นทางตามหลัก 3R คือ ลดการใช้ การนำกลับมาใช้ซ้ำ และการนำกลับมาใช้ใหม่ ซึ่งหมู่บ้านเป้าหมายได้ดำเนินการครบทุกครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 4 การจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน หมู่บ้านเป้าหมายได้มีการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน ตามโครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อน ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งหมู่บ้านเป้าหมายได้ดำเนินการครบทุกครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 5 การจัดการปัญหามลพิษ หมู่บ้านเป้าหมายมีการจัดการต่อปัญหามลพิษ มีสภาพแวดล้อมที่ดี เช่น การห้ามเผาขยะ การรณรงค์ PM 2.5 และมีการรณรงค์ปิดป้ายประชาสัมพันธ์ จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ตัวชี้วัดที่ 6 การใช้สารเคมีในภาคเกษตร หมู่บ้านเป้าหมายมีการรณรงค์งดใช้สารเคมีในการทำเกษตร เพื่อให้เกิดการทำเกษตรปลอดสารพิษ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตัวชี้วัดที่ 8 การรักษาความสะอาดภายในหมู่บ้าน หมู่บ้านเป้าหมายมีการรณรงค์และจัดกิจกรรม เพื่อรักษาความสะอาดในหมู่บ้าน ให้เป็นหมู่บ้านน่าอยู่ มีการทำความสะอาดรอบหมู่บ้านเพื่อปรับภูมิทัศน์ การเก็บกวาดขยะในพื้นที่สาธารณะ โดยมีการดำเนินกิจกรรมเดือนละ 1 ครั้ง ตัวชี้วัดที่ 9 การรับมือภัยพิบัติทางธรรมชาติ หมู่บ้านเป้าหมายมีการเตรียมความพร้อมรับมือต่อภัยพิบัติทางธรรมชาติ มีการจัดเตรียมการบริหารจัดการเมื่อเผชิญต่อภัยพิบัติต่างๆ เช่น อัคคีภัย วาตภัย อุทกภัย โดยการแจ้งผ่านการประชุมประจำเดือนของหมู่บ้าน หรือการแจ้งผ่านหอกระจายข่าวของหมู่บ้าน ตัวชี้วัดที่ 10 การอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ หมู่บ้านเป้าหมายมีการจัดกิจกรรม เพื่อเป็นการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำ เช่น การปล่อยปลา เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ 11 การพัฒนาที่อยู่อาศัยที่สอดคล้องกับระบบนิเวศ หมู่บ้านเป้าหมายมีการพัฒนาที่อยู่อาศัยโดยใช้วัสดุเชิงนิเวศ และมีการพัฒนาระบบที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตัวชี้วัดที่ 12 การจัดการน้ำเสียเชิงนิเวศ หมู่บ้านเป้าหมายมีการจัดการน้ำเสียเชิงนิเวศ เช่น การทำธนาคารน้ำใต้ดิน การทำความสะอาดช่องระบายน้ำหน้าบ้านของแต่ละครัวเรือน เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ 13 การทำปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้ หมู่บ้านเป้าหมายมีการจัดทำปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้ เศษอาหาร และของเสียจากครัวเรือน หรือใช้เศษอาหารในการทำยาฆ่าแมลงที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่น ถังขยะเปียกลดโลกร้อน ปุ๋ยหมักชีวภาพ มิติที่ 4 ด้านสันติภาพและสถาบัน ตัวชี้วัดที่ 1 การป้องกันยาเสพติด หมู่บ้านมีการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจำนวน 5 ครั้งต่อปี โดยการจัดกิจกรรมประชุมประชาคมยาเสพติด การจัดกิจกรรมอบรม เพื่อเป็นการรณรงค์ให้รู้ถึงพิษของยาเสพติด ในหมู่บ้านเป้าหมาย มีการประชาสัมพันธ์ ให้เยาวชนรับทราบถึงโทษพิษของยาเสพติด ผ่านหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้าน ตัวชี้วัดที่ 2 การบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติด เชิญชวนประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองนำผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด เข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาฟื้นฟู และติดตามให้ความช่วยเหลือหลังจากผ่านบำบัด เพื่อให้ผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติดสามารถกลับไปอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข ตัวชี้วัดที่ 3 การจัดชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน หมู่บ้านมีการป้องกันอาชญากรรม และการก่อความไม่สงบจำนวน 10 ครั้งต่อปี โดยคณะกรรมการหมู่บ้าน ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน อยู่เวรยามรักษาความสงบเรียบร้อย ตรวจตระเวนรักษาความสงบเรียบร้อย ตั้งจุดตรวจจุดสกัด ตัวชี้วัดที่ 4 การรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ในรอบปีงบประมาณ หมู่บ้านเป้าหมายไม่มีคดีเกี่ยวกับชีวิต ร่างกาย หรือทรัพย์สินเกิดขึ้นในหมู่บ้าน ประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการใช้ชีวิตอย่างปกติสุข ห่างไกลจากภยันตราย ตัวชี้วัดที่ 5 การสร้างความปรองดองสมานฉันท์ หมู่บ้านเป้าหมายมีการส่งเสริมให้มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้คนในหมู่บ้านจำนวน 11 ครั้งต่อรอบปี ได้แก่ กิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดรอบหมู่บ้าน กิจกรรมปลูกป่า งานประเพณี ตัวชี้วัดที่ 6 การส่งเสริมกิจกรรมทางศาสนา ในหมู่บ้านมีการจัดกิจกรรมทางศาสนาเป็นประจำ ตามความศรัทธาความเชื่อของคนในหมู่บ้าน เพื่อเป็นการสร้างที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับคนในหมู่บ้านจำนวน 44 ครั้งต่อรอบปี ตัวชี้วัดที่ 7 การจัดกิจกรรมเทิดทูนสถาบัน ในหมู่บ้านมีการจัดกิจกรรมเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์จำนวน 8 ครั้งขึ้นไปได้แก่ การประดับธงชาติ พร้อมธงสัญลักษณ์ การปฏิบัติตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตัวชี้วัดที่ 8 การส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตย หมู่บ้านเป้าหมายมีการส่งเสริมให้คนในหมู่บ้านมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งทุกระดับ โดยการเลือกตั้งมีผู้มาใช้สิทธิ์คิดเป็นร้อยละ 70 ของประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือก ตัวชี้วัดที่ 9 การเข้าถึงกระบวนการไกล่เกลี่ย ร้องเรียน ร้องทุกข์ อำเภอเสิงสางได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการ1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืน เพื่อให้ประชาชนในหมู่บ้านทุกครัวเรือน สามารถเข้าถึงกระบวนการไกล่เกลี่ยร้องเรียนร้องทุกข์ได้โดยสะดวกรวดเร็ว โดยการจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมหมู่บ้าน ขึ้นทุกหมู่บ้าน เพื่อรับรองเรื่องราวร้องเรียนร้องทุกข์ การไกล่เกลี่ยประนอมข้อพิพาท ทั้งทางแพ่งและทางอาญา ตัวชี้วัดที่ 10 การต่อต้านการทุจริต ในหมู่บ้านเป้าหมายไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐกระทำการทุจริตแต่อย่างใด มิติที่ 5 ด้านหุ้นส่วนและการพัฒนา ตัวชี้วัดที่ 1 การมีภาคีเครือข่ายในหมู่บ้าน หมู่บ้านเป้าหมายทุกหมู่บ้านมีภาคีเครือข่ายร่วมกิจกรรมพัฒนาหมู่บ้าน 7 ภาคีเครือข่าย ประกอบด้วย ภาครัฐ ภาควิชาการ ภาคศาสนา ภาคเอกชน ภาคประชาชน ภาคประชาสังคม และภาคสื่อสารมวลชน ตัวชี้วัดที่ 2 การจัดกิจกรรมของภาคีเครือข่าย นายกิติภูมิชื่นวรรณูปถัมภ์ นายอำเภอเสิงสาง ได้ร่วมประชุมกับพระสงฆ์และผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านเป้าหมาย ในการดำเนินโครงการถนนสายวัฒนธรรม ตัวชี้วัดที่ 3 การจัดกิจกรรมตามหลักบวร บรม หรือหลักครบ หมู่บ้านเป้าหมายมีการจัดกิจกรรมตามหลักบวร บรม หรือครบจำนวน 7 ครั้งในรอบปี เช่น การดำเนินโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข การจัดกิจกรรมจิตอาสาในวันสำคัญของชาติ ตัวชี้วัดที่ 4 การมีส่วนร่วมของประชาชนผ่านเวทีประชาคมหมู่บ้าน หมู่บ้านเป้าหมายมีการส่งเสริมให้ประชาชนมีเวทีแสดงความคิดเห็น ผ่านเวทีประชาคมหมู่บ้าน เพื่อให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนา หรือขับเคลื่อนงานของหมู่บ้านในรอบปีที่ผ่านมาจำนวน 6 หมู่บ้าน รวม 36 ครั้ง อาทิ ประชาคมจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน ประชาคมค้นหาปัญหาและแนวทางแก้ไขของหมู่บ้าน ตัวชี้วัดที่ 5 การประชุมประจำเดือนหมู่บ้าน ภายในหมู่บ้านมีการจัดประชุมประจำเดือนของหมู่บ้าน เพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสารของทางราชการ และร่วมกันคิด ร่วมกันวางแผนในการพัฒนาหมู่บ้านเป็นประจำทุกเดือน ตัวชี้วัดที่ 6 การประชาสัมพันธ์ ภายในหมู่บ้านมีการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ถึงกิจกรรมของหมู่บ้าน ผ่านหอกระจายข่าวหมู่บ้าน ตามห้วงเวลาที่ชาวบ้านจำเป็นต้องทราบข้อมูลของหน่วยงานต่างๆ เป็นประจำ จำนวน 3 ครั้งต่อเดือน เช่น ประจำเดือนกรกฎาคม 2566 ประชาสัมพันธ์เรื่อง การดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทยดี การขึ้นทะเบียนเกษตรกร การขึ้นทะเบียนผู้เลี้ยงสัตว์ เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ 7 การจัดกิจกรรมทางศาสนา ประเพณีความเชื่อ ภายในหมู่บ้านมีการจัดกิจกรรมทางศาสนา ประเพณี ความเชื่อ จำนวน 44 ครั้งต่อรอบปี โดยการทำบุญตักบาตรตามวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา การจัดกิจกรรมฮีต 12 ครอง 14 ตัวชี้วัดที่ 8 การมีส่วนร่วมจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน หมู่บ้านเป้าหมายมีการประชาคมจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน โดยมีผู้แทนครัวเรือนเข้าร่วมประชุมจำนวน 1,562 คน คิดเป็นร้อยละ 97.44 ของจำนวนครัวเรือนทั้งหมด